สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขุมสุขคนครับ เอฟ ซี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับผมมื้อนี้นะครับเขาก็ได้เดินทางมาฮอดจอดถึงแล้วครับผมฮอดโดนแล้วครับพี่น้องครับฮอดแต่คลิปที่แรกแล้วครับผม มื้อนี้นะครับก็ได้เดินทางมา ทำการแสดงนะครับพี่น้องมื้อนี้เวทีของเฮานะครับก็ได้ประมาณ อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเหลือขึ้นโครงนะครับผมขึ้นโครงขึ้นคล่อมนะครับแล้วก็แล้วนะครับผม สิไปหาซื้อแท็กซี่อยู่ไอ้สามไอ้ไปซื้อใส่
อะไร
อันนี้
สั่งเอาได้ติ๊กต็อก
ไอ้ซื้อจักบาท
อันนี้มันเจ็ดร้อยกว่าบาท
จะเราก็ได้ติ
หกร้อยเจ็ดเจ็ดร้อยนี่ล่ะ
บ่
มันพ้นแล้ว
กดกด พี่ผมถามเธอมาสิแหละ ถามฉันนะเอาอีกกดก็เดี๋ยวมารถบัสนะ
ฮะ
อีกกดก็เดี๋ยวมารถบัสไอ้เป่ามาบอกพะนะ พี่โอมไหม
ใส่เราอยู่ใส่
โอ้นอน
มึงมึงตอบได้เลยบัดนี้
นะ
ตอบมาได้เลยบัดนี้
ก็เลยว่าเอา โมเมนต์แล้วโมเมนต์นะอย่ามาขี่รถบัสซื้อบ่
เออจังซี่มันบ่ก็คืออย่าประหยัดเงินนั่นล่ะ
เออ
ถูกต้องแล้ว
เลยเป็นนั่งเลยครับ ไอ้เป่ามาไอ้เป่ามาบอกพะนะไอ้เป่าขึ้นรถบัสนั่นบอก
เออ ฮะ
ไม่มี
บอกว่าเซอร์ไพรส์สุดๆจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่สุดแล้วก็จะเป็นบุญตาด้วยที่ทุกคนจะได้เห็น
เอาเหรอ จะตั้งกล้องไว้เลย
จะเป็นบุญตาด้วยที่ทุกคนจะได้เห็น
เลยดับแรกนี่สุดสุดเซอร์ไพรส์นะนี่
ว่าไงเขาบอกบอกคอยว่า
พวกเราอีกคุยกับพี่แบงค์ต้องถามพี่แบงค์
ฮะ เขาคุยเขาคุยเขาประชุมสายกันแล้วค่ะ แมน
ยังไงนั่งลง
ฮะบ่ได้บ่ได้บอกบ่ได้มันหลุดหลายเทียแล้วหลุดหลุดหลายดอกแล้ว <laughs> ฮู้ฮู้แต่ว่ามันสิเป็นบุญตา ผู้เจ้าที่ใจได้เห็นแล้วก็เอยเบียร์ก็สิได้เห็น พร้อมเจ้าแล้วก็เจ้าก็สิคิดแบบตื่นเต้นเลยว่าเจ้าบ่เคยเห็นน้องเฮ็ดแบบนี้ อืม
สุดท้ายแล้ว
โยกขาโยกขาสไลเดอร์โยโย่
ไม่อยากคุยกับไอ้กดดอกซูเพราะว่ากูสิเป็นแบบว่ากูได้หลอดถามกูตอบความจริง
อีหลี
เอาแมนบอเออ
อิหยังก่อน
มันจะมีทำไมเขาเรียกกันผู้จัดงานลงไปตีทุกคนเลยมันจะไม่ได้เห็นเป็นบุญตา
เอามันมันมันเป็นเพลงผู้ชายมันบ่
ผู้หญิงก่อนค่ะผู้หญิงเป็นก่อนค่ะ
แม่นบ่
ลงเลยผู้ชายออกตอนแรกเลยค่ะ ตอนฉันเมื่อยจะสักทีเอ็กติดเนาะ
เออ
ที่นอนค่ะบ่ไหวแล้วเสียงบ่มีแล้ว
ยังขึ้นดีดดองดองยังกะเว้น ว่านั่น ยังกะเว้นนั่นตาย
นี่ครับกูก็บ่ได้ยินหรอก
เป็นตาตายอยู่ดอกเบิ่งละหมู่บ้าน แต่ละคน
แต่ละคนนำเอาคนขึ้นรถ
ผู้ใดเล่าเอาไป
แต่ของเอามาใส่ไปก็ได้น้ำขึ้นรถ
น้ำน้ำน้ำเอาไป
ค่ะ
ฉันจำได้แค่ภาพแรกคือฉันเอาหัวไปมุดใต้ใต้ล้อรถ ถ้าจะได้นี่ล่ะ
ตอนแรกคือฉัน
มุดหาหยังหูจักบ่
อันนั้นแรกเอาไอบีบีไปนอนไปก่อนมึงทางยุคกองกันที่นี่แหละอีบีนอนดูนี่ก่อน
เออ เออ
ช็อตสอง น้ำพายอีบีดบีดมาว่ากลับช็อตสามน้ำพายอีหอมอีหอมเมานอนนอก ก็เลยให้อีบีดอุ้มมาไปกองกระถิน
เจ้าเชื่อบ่ข่อยนำหาหยัง
มานอนกันสามคนกองกระถินไปน้ำไอพีโออีกได้ป่ะนี่
ไม่เมียนเจ้าเชื่อบ่ข่อยนำหาหยัง อันนี้มันหลุดแต่ไปแต่ทองรถบัดฉันไปเอาแล้วบัดฉันออกมาบ่ได้มันบ่มีแห้ง <laughs> มันบ่มีแห้งถอยหลัง <laughs> พี่เมียน อัน อันมีเก้าอี้อันเก่าขายบ่ พ่อนั่งเด้อ ถามให้เด้อถ้าผู้ใดอยากขายถ้าผู้ใดฮ้อนเงิน
บ่มีหรอกเขาบ่ได้
ห้างสามสิบแปดรอบเลย โอ้ เอาครับพ่อเอาครับ พ่อหลอด
พี่เมียน ถ้าเสียชุดเพลงกันก็บ่โหดพูด คือแบบนี้ ก็เลยบอกพี่โอก็เลยบอกให้หน้าถามที่บ้านเบิ่งอยู่
อันอันบี้บ่ เฮ้อ พด
เอา
บี้บ่เสียวขึ้น
ไป
บี้บ่เสียวขึ้น
ไป
บี้บ่เสียวขึ้น
เออ
พี่เสียวขึ้น
ชุดอันนี้แม่ นี่นี่ชุดสีขาวเนี่ยนี่ เพราะว่าพวกเขาแบบขึ้นมาเลยแล้วแต่ของมันอีนี่ของอีโอกับของอีโบด
ว่าสั่งกันทั้งคืนอยู่
ของอีนี่ก็มันมีแบบนี้
บ่
มันเลยถามว่ามีผู้ใดมีชุดสีขาวที่ขายต่อนะ มาขึ้นคักแน่เด้ออีห่าเนี่ย จัก
เรื่องหัวกระเป๋า เพิ่งกันตายเดี๋ยวกูถ่ายคลิปอยู่
มือ อีสัตว์เลย
แต่ละคน เดือดไหล กินบ่ฮู้เจ้าของกินบ่ฮู้โตเจ้าของ
มึงสอบข้ามมันไปเอากระเป๋าบอก
ฮะ
มึงสอบข้ามมันไปเอากระเป๋าบอก
เออ พ่อหลอดนะครับผม
ครับผม
วันนี้เราจะเกาะติดพ่อหลอดนะครับ
ว่า
สวัสดีครับพี่โยโย่
พ่อหลอดสวัสดีครับ
พี่พี่โยโย่ อยากกินเลี้ยงเลี้ยงกาแฟหน่อย
กดจะต้องเลี้ยง
เลี้ยงหน่อย เอาพอหลอกกันจนยางเร็วครับผมอุตส่าห์กอติดเจ้าด้วยนี่ข่อยบ่มีถ่ายคลิปมันบ่ครบแปดนาที
ขึ้นไปแล้วเว้ย ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
นี่อีกสองแม่นยังอีกสองชุดผมว่ามาส่ง ไปเอามาขึ้นนี่ดิ
เอาไปเอากาแฟนเตี๋ย
อืม
แฟนตัดน้ำแฟนหรือตัดน้ำไผ่
ตัดน้ำมัน
แฟนโต่ง
และยวน รัตนสิน ให้อีกสองชุดเขาอยู่มาส่งมาเลย
ชุดเจ้าบาท
สี่พันห้า
เท่าไหร่ก่อน
สี่พันห้า
โอ้
เอามันก็ถืออยู่เขาใส่ผ้าบางไร
ก็ได้เผา
มึงไปซื้อเอาผ้าซุ้มไก่มาใส่หน่อยกัน
มาลองใส่เลยบ่
บ่แม่นตลกกระจอกว่าห้อยไปนั่น
ปะอีหยังก่อนเออเออเดี๋ยวก่อนมาข้างขั้นนี่ตั้งไหนก่อนมาไหม
บ่แม่นตลกกระจอกงอกง่อย
เออ
เขาต้องเต็มที่ในการขึ้นเวที
โอ้ยช่างเอาแน่กูก็ได้หาเงินอยู่
อะไรมันคือเขานอน
อีหยังก่อน
เขานอน
พี่ว่าด้านบ่คือจากลองใส่ได้บ่นี่แม่
ถ้าเกิดก็ซื้อมา
ไอ้สาม
เกิดเกิด
ไอ้สาม
พัดลมกับไม้นี่นี่พัดลมกับไม้
มีวันร้องชุดมีวันเอาเขาเอา ใส่ชีวิตปานเขามา สิไปรออยู่ลานธนาคารเขามาส่งมาของอะไรแบบพวกเรา นี่เขาส่งมาส่งกันแล้ว
เออ
พ่อนนะโอ้
ไม่อย่างไรไม่อย่างไร
พัดลมใหม่นี่
เดี๋ยวมันต้องไปเดี๋ยวว่า
เอาพัดลมเก่าไปใส่
เอาไว้ทอง
บ่
เวลาเข้าบ้านมันสิขั้นยกสิขั้นเอาขึ้นเอาเอาลง